เมื่อพี่ชายคนที่สามต้องไปเกณฑ์แรงงาน เซียนเซิงให้มานเป่าเขียนความเรียงให้ลือลั่นทั่วแว่นแคว้น งานก็ต้องทำ เงินก็ต้องหา จะทำอย่างไรดีนะ แม่ เราไปหาเงินกันเถอะ เจ้าคิดจะทำอะไรหรือมานเป่า ข้าจะขายน้ำแกงชามละ1 เหวิน มานเป่าซาลาเปาน้อยจะทำอย่างไรต่อไป ติดตามกันได้ที่ลูกสาวชาวนาค่ะ ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง10ทิศด้วยนะคะ ตอนที่ 105 ค้าปลีก ความคิดในการขอส่วนแบ่งในกองรายได้อย่างไรก็ถูกลิขิตให้เป็นได้เพียงแค่ความคิด เพราะตั้งแต่ที่หม่านเป่าหยุดไปที่หน่วยบริการแรงงานเกณฑ์เพราะต้องกลับไปเรียนหนังสือทุกวันนั้น ทุกวันหม่านเป่าจะได้รับเงินจากโจอู่หลางพี่ชาย5และโจลิ่วหลางพี่ชาย6มาเก็บเอาไว้ ซึ่งเป็นเงินส่วนแบ่งที่พวกเขาจะได้หลังจากนำรายได้ทั้งหมด หักต้นทุนสำหรับวันพรุ่งนี้ แล้วส่ง6ส่วนเข้ากองกลางในบ้าน อีก4ส่วนที่เหลือก็แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันคือ ส่วนของพี่สะใภ้3ส่วนของโจอู่หลางพี่ชาย5และส่วนของโจลิ่วหลางพี่ชาย6หลังจากนั้นก็มีโจซื่อหลางพี่ชาย4เข้ามาร่วมกลุ่มรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายและเหลือจากแบ่งเข้ากองกลาง และเหลือจากแบ่งเข้ากองกลางแล้วก็ต้องหาร4ส่วน แน่นอนต่อให้มีตัวหารเพิ่มมาอีกหนึ่ง แต่ทว่ารายได้ของพวกเขากลับมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใด ซาวปิ่งแป้งอบเมล็ดงาและหม่านโถที่พวกเขาทำออกขายทุกวันนั้นอย่างไรเล่า จากเดิมที่ทำออกขายไม่มากไม่น้อยกลับยิ่งเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าพวกเขายิ่งสามารถเก็บรวบรวมเมล็ดธัญพืชและเมล็ดข้าวกลับมาบ้านได้ทุกวัน ปริมาณก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากครึ่งถุงกลายเป็นกระสอบใหญ่ๆ แน่นอนอีกเช่นกัน เงินรายได้นั้นทุกคนแบ่งหารเท่าๆกันได้ แต่ไม่ใช่กับเมล็ดธัญพืช พวกมันทั้งหมดถูกส่งเข้าเก็บเป็นกองกลางในบ้านได้เท่านั้น ไม่มีการปันส่วนให้ใคร หม่านเป่ารับเงินฝากเป็นจำนวนมากจากพี่ชายคนที่5และพี่ชายคนที่6ในทุกๆวัน และเก็บเอาไว้ให้พวกเขาในพื้นที่ระบบของเคอเคออย่างปลอดภัย ดังนั้นหม่านเป่าจึงไม่ได้สังเกตเอาเลยว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไปจากเดิมเกิดขึ้นแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งหม่านเป่าเกิดความตะกละขึ้นมาอีกครั้งอย่างช่วยไม่ได้ ก็ช่วงนี้กินแต่เนื้อหมู ซี่โครงหมู กระดูกหมู หม่านเป่าย่อมนึกถึงเนื้อไก่หวานๆที่ห่างหายไปนานแล้วน่ะสิ หม่านเป่ารีบจูงมือเอ้อยาหลานสาวคนรอง แล้วพากันเดินด้อมๆมองๆอยู่แถวบ้านของโจหูที่ท้ายหมู่บ้าน เพราะต้องการจะซื้อไก่กลับบ้านดับกระหายสักตัวหนึ่ง เคอเคอรีบทักท้วงขึ้นทันทีว่า โฮส มีเงินเก็บเหลืออยู่เพียง60เหวินเท่านั้นนะ หลังจากซื้อไก่ตัวนี้แล้ว โฮสน่าจะเหลือเงินเพียงพอสำหรับซื้อลูกกวาดได้แค่ 2-3 เม็ดเท่านั้นแหละ หม่านเป่าตกตะลึง อ้าปากค้างรากงอกอยู่กับที่ จากนั้นก็รีบมองไปยังกองเงินในระบบโดยไม่รู้ตัว ไอ้หยา เงินของข้าเหลืออยู่แค่จึงเดียวเอง ในขณะที่กองเงินของพี่ชาย5และพี่ชาย6มีมากมายมหาศาลเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน มันต่างกันราวฟ้ากับเหวแล้วนะนั่น หม่านเป่าไม่อยากจะเชื่อเลย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โฮส เงินมันจะมาจากไหน ไหนเมื่อโฮสไม่ได้ไปทำงานเลย เคอเคอร้องถามขึ้นอีกว่า ตกลงยังจะซื้อไก่อยู่อีกไหม หม่านเป่าจ้องมองผ่านรั้วบ้านของโจหู ไปดูพวกไก่ที่จิกของอยู่กับพื้น ท้องน้อยๆก็ร้องจอก น้ำลายพันไหลโจก ความตั้งมั่นในใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง ซื้อเลย วันหยุดหน้าต้องรีบหาเงินซะแล้ว ในท้ายที่สุดหม่านเป่าก็ซื้อไก่จากบ้านของโจหูกลับมาจนได้ ในคืนนั้นครอบครัวโจได้กินไก่กันอีกครั้ง ยังมีน่องไก่ขนาดใหญ่2น่องในชามข้าวของหม่านเป่า หม่านเป่าเคี้ยวหยับหยับไปพลางก็ไม่วายหันไปถามโจอูหลางพี่ชายห้าว่า พี่ห้า ทำไมพี่ไม่แบ่งเงินรายได้ให้กับข้าบ้างล่ะ โจอูหลางพี่ชายห้าก็ถามขึ้นอย่างหน้าตาเฉยบ้างว่า เจ้าไปโรงเรียนทุกวันแล้วไม่ได้ช่วยข้าขายน้ำแกงเซาปิ่งและมาโถกับพวกเราเสียหน่อย จะแบ่งเงินให้เจ้าได้ยังไง หม่านเป่าถอนหายใจเฮือกอย่างเศร้าๆ หันหน้ากลับไปหาเหล่าโจผู้เป็นพ่อแล้วพูดเสียงอ่อยขึ้นว่า พ่อข้าหมดตัวเงินเกลี้ยงบอแบแล้ว เหล่าโจที่กำลังตั้งอกตั้งใจทุ่มเทอยู่กับการกินข้าวตรงหน้าก็หันมาส่งเสียงอืมตอบรับหม่านเป่าลูกน้อยไปอย่างอารมณ์ดี ในที่สุดพวกเราก็กินของที่หม่านเป่าใช้เงินซื้อมาจนหมดตัวได้เสียที เหล่าโจรู้สึกว่าความอยากอาหารของเขาดีขึ้นมาก จึงตัดสินใจกินข้าวเพิ่มอีกครึ่งชามในคืนนี้ หม่านเป่ารู้สึกว่าตนเองควรจะรู้สึกเศร้าซึมสักหน่อยนะแต่ปาฏิหาริย์จริงๆที่ตัวเองก็ดันมีความอยากอาหารที่ดีมากเช่นกัน เลยแข่งกินข้าวกับพ่ออีกคนละครึ่งชาม หลังจากนั้นก็บอกกับพ่อว่า พ่อ วันหยุดนี้พวกเราจะไปที่เมืองมณฑลกันนะ ไปทำไมที่เมืองมณฑล ก็หาเงินนะสิ มานเป่ากล่าวต่อว่า ไม่มีเงินก็ไม่ได้กินเนื้อข้าอยากกินห่าน ในที่สุดเหล่าโจก็เงยหน้าขึ้นและมองไปที่เด็กหญิงตัวเล็กๆ ตอนนี้แม้แต่ไก่ก็อุดปากของเจ้าไม่ได้แล้วหรือ มานเป่าพูดพลางน้ำลายไหลไปพลางว่า เนื้อห่านมันอร่อยมาก เด็กโง่ที่มันอร่อยนั่นก็เพราะพ่อครัวที่พวกเขาเชิญมาทำอาหารต่างหากเล่า เหล่าโจกล่าวต่อว่า ให้พวกเราทำขึ้นมามันไม่อร่อยอย่างนั้นหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเชิญพ่อครัวด้วยสิ ม่านเป่าทำได้ทุกอย่างเพื่อของกิน เฉียนซื่อใช้ตะเกียบคีบผักกาดขาวใส่ให้ในชามของม่านเป่าแล้วพูดว่า รีบกินเร็วเข้า หากเจ้าอยากเชิญพ่อครัวก็เชิญมาได้เลย แต่ว่าต้องรอจนกว่าเจ้าจะหาเงินให้ได้เสียก่อน ม่านเป่ากล่าวย้ำขึ้นอีกครั้งว่า วันหยุดนี้ข้าจะไปที่เมืองมณฑลแน่ๆ แต่ผู้ใหญ่ทุกคนในครอบครัวต่างก็ยุ่งมาก ใครจะว่างพานางเข้าไปที่เมืองมณฑล โจต้าหลางพี่ชายใหญ่สองสามีภรรยา และโจเอ้อหลางพี่ชายรองสองสามีภรรยา พวกเขาทั้งสี่คนต่างพากันไปทำการค้าอาหาร และน้ำแกงเนื้อที่จุดบริการแรงงานเกณฑ์ด้วยกัน พวกเขาสามารถนำรายได้กลับมาให้ครอบครัวได้มากกว่า300เหวินทุกวัน และยังเก็บรวบรวมธัญพืชกระสอบใหญ่ๆได้ด้วย ส่วนพี่ชาย4พี่ชาย5พี่ชาย6และพี่สะใภ้3ก็ไปทำการค้าเช่นเดียวกันนี้ที่จุดบริการแรงงานเกณฑ์ของพี่ชาย3และยังทำรายได้และเก็บรวบรวมเมล็ดธัญพืชให้ครอบครัวได้มากกว่ากลุ่มของพี่ชายใหญ่กับพี่ชายรองเสียอีก เมื่อนับรวมการค้าทั้งสองแห่งนี้เข้าด้วยกันแล้ว พวกเขาสามารถทำรายได้มากกว่า600เหวินให้กับครอบครัวทุกวัน ยังจะมีใครอยากเสียเวลาพาหม่านเป่าไปที่เมืองมณฑลกันอีกล่ะ หม่านเป่าถอนหายใจนั่งกรอกตาไปมา ในสมองก็คิดไปคิดมาจนได้ทางออก หม่านเป่ารีบวิ่งไปหาไปซานเป่าทันที ตอนนี้ไปซานเป่ามีผู้ติดตามที่แน่นอนแล้วคนหนึ่งก็คือต้าจี ต้าจีเป็นพ่อลูกสองคนแล้ว เขามีความหนักแน่นมั่นคงและมีความสามารถมาก ในสายตาของย่าหลิวซื่อนั้น ต้าจีมีคุณค่ามาก นอกจากนี้ไปซานเป่ายังมีพาหนะด้วยนะ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเกวียนลา แต่ก็ยังดีที่คนทุกคนวิ่งไปไหนมาไหนก็ได้ทุกที่ในแถบนี้ หม่านเป่ารีบชวนไปซานเป่าไปที่เมืองมณฑลร่วมกัน แต่ไปซานเป่าได้นัดกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนคนอื่นๆให้ไปขุดสระบัวด้วยกันแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่อยากไปเมืองมณฑลน่ะสิ ไปเมืองมณฑลจะสนุกตรงไหนกัน หม่านเป่ารีบคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะหม่านเป่าเองก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า เมืองมณฑลมันจะมีอะไรที่สนุกกว่าในหมู่บ้านของเราบ้าง แต่ ในเมืองมณฑลมีสิ่งของต่างๆมากมาย หน้าหนาวแล้วนะ อีกไม่นานก็ปีใหม่กำลังจะมาถึง เจ้าไม่อยากซื้ออะไรให้ท่านย่าและท่านแม่ของเจ้าบ้างเลยหรือ ท่านย่ากับท่านแม่ของข้าไม่ได้ขาดสิ่งของอะไรเลย ถึงอย่างนั้นก็ต้องซื้อเช่นกัน เจ้าไม่เข้าใจคำว่าลูกกตัญญูเหรอ หม่านเป่ารู้สึกอิจฉาท่านย่าและท่านแม่ของไปซานเป่าจริงๆ และกล่าวว่า ขนาดข้าก็ยังต้องซื้อของให้แม่ข้าเลย ไปซานเป่านิ่งคิด และรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมาก เขาจึงพูดว่า ตกลง เช่นนั้นก็ไปเมืองมณฑลด้วยกัน เยี่ยมมาก ข้าอยากจะพาหลานชายและหลานสาวของข้าไปด้วย ไปกันหลายๆคนจะได้ไม่ถูกรังแก ไปซ่านเป่าร้องตอบว่าไม่มีปัญหา แต่เมื่อมานเป่าหันหลังกลับไปที่บ้านก็เรียกหลานๆอย่างต้าโถ ต้ายาและคนอื่นๆเข้ามาแล้วบอกว่า พี่ห้าและพี่หกไปหาเงินได้โดยไม่นับพวกเรา ดังนั้นพวกเราก็ไปหาเงินได้โดยไม่นับพวกเขาเช่นกัน ต้าโถหลานชายคนโตถามขึ้นว่า อาหญิงเล็ก แล้วเราจะขายอะไรล่ะ ลูกกวาด เราทำอาหารไม่เป็น ก็เลยต้องขายแค่ลูกกวาด หม่านเป่ากล่าวว่า ข้าเก็บสะสมลูกกวาดเอาไว้เยอะแล้ว ครั้งนี้เราจะขายมากกว่าเดิมอีกหน่อย ต้าโถหลานชายคนโตบอกว่าไม่มีปัญหา เมื่อวันหยุดมาถึงทุกคนก็ล้างหน้าล้างตาทำความสะอาดตัวเอง แล้วต้าโถหลานชายคนโตและต้ายาหลานสาวคนโต ต่างก็แบกตะกร้าเล็กๆขึ้นหลัง ซึ่งเต็มไปด้วยลูกกวาดที่ห่ออยู่ในกระดาษน้ำมันห่อละ50 เม็ดไม่มากไม่น้อย ต้าจีขับเกวียนลาไปรอพวกเขาอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านแล้ว ทุกคนต่างรีบปีนขึ้นไปนั่งเบียดกันบนเกวียนลา คนของตระกูลไปได้นำผ้าห่มผืนหนึ่งส่งให้มาด้วย เอาไว้ให้ไปซานเป่าได้ใช้ เพราะกลัวว่าเขาจะหนาวนั่นเอง ในเวลานี้เด็กทั้ง6คนเจ้าพิงข้าและข้าก็เบียดกับเจ้าอยู่ตรงกลางเกวียนลา ที่ห้อมล้อมเอาไว้ด้วยผ้าห่มผืนหนา ทุกคนก็เลยอบอุ่นมาก ต้าจีบังคับเกวียนลาพาเด็กๆทั้ง6คนไปที่เมืองมณฑล เด็กทั้ง6คนต่างก็ผล็อยหลับไปตลอดทาง ถึงที่หมายแล้วก็พากันขยี้ตา และลงจากเกวียนลา หม่านเป่าโบกมือหย่อยๆไปมาด้วยความตื่นเต้น ไปยังที่ว่าการมณฑลกันก่อนเลย ต้าจีอดไม่ได้ที่จะหันมองหม่านเป่าตัวน้อยๆ ไปซ่านเป่าก็เดินอ้าปากหาวตามหม่านเป่าไปด้วย เขาถามขึ้นว่า หลังจากขายลูกกวาดแล้วเจ้าจะทำอะไร ไปซื้อของให้แม่นะสิ นานแล้วที่บ่าวเฝ้าประตูของตระกูลฟู่ไม่เจอกับเด็กๆของตระกูลโจ คุณหนูน้อยที่เรือนด้านหลังส่งคนมาถาม 2-3 ครั้งแล้ว คราวนี้เมื่อเขาเห็นเด็กๆของครอบครัวโจ พวกเขาก็รีบเรียกใช้ใครบางคนให้รีบวิ่งกลับไปแจ้งข่าวที่เรือนด้านหลังทันที สาวรับใช้ข้างๆคุณหนูรองฟู่ก็รีบออกมาอย่างรวดเร็ว และเห็นว่าเป็นหม่านเป่า นางก็ไม่พอใจเล็กน้อยและพูดขึ้นว่า ครอบครัวของเจ้าก็จริงๆเลยนะ ไหนบอกว่าจะมาวันเว้นวัน ถ้ามีอะไรก็น่าจะเรียกให้ใครมาส่งจดหมายบอกกันหน่อยว่าไม่ได้เข้ามา นี่อะไรกัน พวกเจ้าเล่นหายเงียบไปนานมากเลยนะ หม่านเป่ากล่าวว่า ใต้เท้าเซียนลิ่งเรียกเกณฑ์แรงงาน พี่ชายของข้าก็ต้องไปรับใช้การเกณฑ์แรงงาน ในบ้านก็เลยมีงานเยอะมากๆ พี่ห้าของข้าก็เลยไม่สามารถออกไปไหนได้ ส่วนพวกเราก็ยังเด็กเกินไปที่จะออกมา พี่สาวอภัยให้พวกเราด้วย หม่านเป่ายังพูดอีกว่า พี่สาวท่านรู้ไหม ในวันหน้าพวกเราเองก็คงออกมาไม่ได้ง่ายๆนัก คราวนี้ข้าก็เลยนำลูกกวาดมาเยอะมากเลย พี่สาวจะซื้อตุนเอาไว้ก่อนเลยไหม หม่านเป่ายังแนะนำอีกว่า วันปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้ว ในตระกูลของท่านคงจะมีแขกเยอะมากๆ พี่สาว ท่านอยากจะซื้อเก็บไว้รับรองแขกบ้างไหม สาวใช้ตัวน้อยลังเลใจและถามขึ้นว่า เจ้าเอามาเท่าไหร่ ต้าโถหลานชายคนโตและต้ายาหลานสาวคนโตวางตะกร้าหลังลงทันที เพื่อให้สาวใช้น้อยได้เห็นลูกกวาดดีๆในตะกร้า มานเป่ากล่าวว่า ถ้าเจ้าซื้อเยอะข้ายินดีลดราคาให้เจ้าห่อละ5 เหวิน ทุกห่อราคา50 เหวิน สาวใช้น้อยหวั่นไหวแล้ว แน่นอนว่าคุณหนูนั้นไม่สนใจเงินเพียง5 เหวินหรอก แต่นางน่ะสนใจแน่ นางเลยพูดขึ้นว่า เจ้ารอเดี๋ยวนะ ข้าจะเข้าไปถามคุณหนูดูก่อน
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่อง10ทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ